มาในเวลาใกล้ 11 นาฬิกานะครับ ก็ใกล้ทานข้าวกันแล้วนะครับ วันนี้เจนจัดให้นะครับ ก็ จะพามาเดินชมนะฮะ รถในสต็อกข้างหลังนะครับ เมื่อวานนะครับพี่ชวลิตไลฟ์สดนะฮะในสต็อกด้านหน้านะครับในโชว์รูมนะฮะไปแล้วนะฮะ ผมเจนจัดให้นะครับ ก็มาเดินชมด้านหลังนะครับนะฮะจะแบ่งเป็นซีกเป็นฝ้าไปนะครับ ว่ารถเรายังมีอะไรเหลือบ้างนะครับ ยังมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ บอกเลยว่ารถสวยๆทุกๆคันนะครับเผื่อบางคนนะฮะคิดว่ารถคันนี้ขายไปแล้วนะครับ บางทียังอยู่ หรือบางคนที่ตามหารถคันนี้ มันก็ยังอยู่มันยังมีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะฮะรถเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่คือโชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับ ช่อง CHAWALIT Car นะครับนะฮะโชว์รูมเราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 นะครับนะติดกับกรุงเทพเลยนะครับ ก็ถ้ามาจากทางกรุงเทพนะครับ ทางตลิ่งชันมาทางนู้นมานะครับ ก็ไล่นะ1 2 3 4 5นะฮะแล้วก็จะไปเจอโลตัส ศาลายานะครับ อยู่ฝั่งเดียวโลตัสศาลายานะครับ 500 เมตรซ้ายมือถึงเลยนะครับ หรือใครมาจากฝั่งทางนครปฐมนะครับ ก็จะผ่านมาทาง central salaya นะครับ ตรงยาวเลยประมาณสัก 300 เมตรนะฮะเยื้องๆนะฮะขวามือมองตรงข้ามปุ๊บก็จะเห็นโชว์รูมสวยงามอันมีสง่านะครับ อยู่ตรงข้าม central salaya แล้วกลับรถมาก็มาเจอกันนะครับ วันนี้เจจันให้นะครับมา พร้อมกับน้องๆนะฮะทีมงานทั้งสองคนนะฮะอยู่ด้านหน้าผมเองนะครับ นี่ก็จะ 11 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็จะ มาไลฟ์สดนะครับ ให้ดูรถก่อนที่จะไปทานข้าวทานปลากันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเที่ยงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูโอเค เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ เสียงชัดไหมครับ เสียงชัดกดเลขหนึ่งหน่อยนะฮะเลขหนึ่งเลยนะฮะวันนี้เป็นวันดีนะครับ วันที่1นะฮะกันยายน 2568 ชัดนะฮะเสียงชัด นะครับโอ้โห <laughs> คือภาพนี้เป็นภาพที่ เห็นแล้วแสบแสบเลยนะ โคตรแดด <laughs> เปรี้ยงเลยนะฮะเปรี้ยงเลยนะฮะเมื่อวานฝน วันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆนะครับ ก็ใจเย็นนะฮะโลกของเรานะฮะประเทศไทยเราอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็จะพาไปดูชมรถเย็นๆดีกว่านะฮะตามผมเลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะ โชว์รูมเรามีรถมากมายหลายคันนะมีทุกแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดานแฮชแบ็กครับรถตู้ SUV นะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ เริ่มเลยเร็วครับเพราะอากาศร้อนมากเนี่ยครับเมื่อวานพี่ชลิตเขาไลฟ์ไปแล้วนะครับ นิสสัน X-Trail นะครับตัวนี้นะครับเป็นไฮบริดนะครับ เป็นไฮบริด นะครับเมื่อวานเขามีทำราคารถพิเศษมาด้วยครับ นี่คันนี้ปี 21 เลยนะฮะหน้าใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับไมล์120,000 กิโลนะครับ เหลือราคา 548,000 บาท 548,000 บาทนะครับคันนี้นะฮะ ฟังนู้นเลยฮะ นี่เอาผ่าเดี๋ยวให้พี่ชลิตมาไลฟ์อีกทีนะครับ อันนี้เป็น CUV นะครับ CUV คันนี้ แต่คันนี้ผมบอกแล้วว่าสวยมากนะครับ คันนี้สวยจริง ๆ นะครับ ตัวนี้นะฮะ 9364 นะครับ รถเราก็เยอะนะฮะ 9364 ไมล์70,000 โล ไมล์70,000 โลนะฮะ เป็นตัวปี 2020 เลยนะครับ 2.4 L ขับ 4 4 wheel drive 7 ที่นั่งนะครับ โอ้ราคาป้ายแดงคันนี้แพงมากนะครับ ประมาณ1.6 ล้านได้เลยนะฮะ คันนี้ราคาเหลือแค่ 768,000 บาท 760,000ไปได้สีขาวด้วย ได้7ที่นั่งด้วยตัวท็อปด้วยนะฮะ นี่คันนี้ก็เป็น 7 ที่นั่งเช่นด้วยกันนะครับ เป็นตัว E นะครับ CUV นะครับ 2.4E นะครับ ตัวนี้ 7 ที่นั่งเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ปี 2018 แล้วนะครับนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโลนะฮะ รถคันนี้บอกเลยเข้าศูนย์ตลอดนะครับ และคันนี้ราคาเขาทำพิเศษมาให้เลยครับ เหลือแค่ 599,000 บาทเอง 599,000 บาท CUV 7 ที่นั่งคันนี้นะฮะ ใครอยากได้ทักมาเลยฮะ ราคาถูกๆเลย 599 นะครับ นี่ฮะ Mitsubishi Xpander คันนี้บอกเลยว่าสวยทุกตรงนะครับ ผมก็ได้ทำไลฟ์สดคันนี้ไปแล้วนะฮะ เพราะตอนนั้นทำคลิป 7 ที่นั่งนะครับ ตัวนี้ Mitsubishi Xpander นะครับ ปี 19 นะฮะ ปี 19 นะครับ เลขไมล์อย่าตกใจนะฮะ 60,000 กิโลนี่สวยยันเงาแล้ว คันนี้รอบคันไหนเลย มาเลย ไมล์60,000 กิโลเองนะฮะ ไมล์60,000 กิโลนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆเลยนะครับ คันนี้ได้ปี 2019นี่เขาเลขไมล์60,000 คันนี้ติดจองแล้วนะครับกล้านะครับ เดี๋ยวรอประมาณสัก2-3 วันนะครับ เดี๋ยวแจ้งไปนะครับ ติดจองแล้วครับ นี่ฮะ คันนี้บอกเลยว่า ถามหามากันเยอะนะฮะ ถามคันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับ กับเจ้า Ford Everest นะครับ เป็นตัว 2.0 ไทเทเนียมนะฮะ 2.0 ไทเทเนียม ราคานี่เป็นราคาพิเศษเดี๋ยวผมดูนี่เดือน 9 แล้วนะครับ Ford Everest นะครับ ใช่จริงๆด้วย 2.0 Turbo Titanium นะครับ ปี 2019 นะฮะ ปี 2019 เลขไมล์40,000 กิโล 40,000 กิโลนะครับ ราคานะที่พี่ชลิตตั้งไว้ 689,000 บาทนะครับ ที่จริงจะตั้งราคานั้นนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ลูกค้าที่ดูอยู่นะครับนะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะฮะลุงป้าน้าอานะครับ ที่ชมช่องผ่านทางนี้นะครับ ราคาเหลือแค่ 659,000 บาท 659,000 บาท ได้ไมล์40,000 โล ได้สีทอง ได้เป็นตัวไทเทเนียม รถสวยมาก คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ขับโคตรดีเลยนะฮะ นี่ฮะ คันนี้อย่าช้านะฮะ คนถามเยอะมาก อยากได้รีบจัดเลยฮะ โอเค มาตรงนี้เลยครับ นิสสันคลิกนะครับนิสสันคลิกนิสสันคลิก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  พอ มาให้เห็นแล้วนะครับก่อนหน้านั้นคันเก่านะสีเทาขายไปแล้วนะครับคนถามมากันเต็มเลยฮะ มาถ่ายตรงหน้าเนี่ยฮะรถสวยมากนะครับนิสสันคลิกนะครับเพิ่งมาร้อนๆเลยนะครับน้องชอนนะครับก็ได้รีวิวคันนี้ไปแล้วติดตามทางช่อง แพลตฟอร์มทุกช่องได้เลยนะครับมีหมดนะครับกับรีวิวคันนี้นะครับนิสสันคลิก e-Power 1.2 VL ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปเลยโหรถคันนี้เงาแวบเลยนะฮะเงาแวบเลยนะครับปี 2022 เลยนะฮะเลขไมล์แค่ 50,000 กิโล 50,000 กิโล รีบๆเลยนะฮะคันนี้ 545,000 บาท 545,000 บาทนี่คือนิสสันคลิกนะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับ e-Power รถน่าใช้มาก บอกเลยคันนี้มาไม่เกิน1อาทิตย์ไปทุกครั้งนะครับเพราะว่าเคยซื้อมาทุกครั้งเนี่ยอยู่ไม่เกิน7วันไปแล้วนะครับแล้วว่ามีคนถามหากันเยอะมากกับเจ้านิสสันคลิกนะครับคันนี้ได้สีส้มนะฮะส้มตัดดำนะฮะเป็น two-tone สวยมากนะครับสวยมาก รถขับดีมากนะครับน้องชอนรีวิวไปแล้วนะก็ไปเปิดดูได้นะครับหรือว่าถ้าสนใจนะฮะโทรแทรกเข้ามาได้เลยครับ 095-737-9594 หรือ 087-767-6767 โทรหาน้องเจนได้เลยนะจ๊ะได้เลยนะจ๊ะเถิบมาเถิบมารถโคตรเยอะเลย <laughs> นี่ฮะ Brio นะฮะเมื่อวานพี่ชูริศเขาไลฟ์สดไปแล้วนะครับ ไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะฮะกับเจ้า Honda Brio นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ Honda Brio นะครับ 1.2V นะครับ 1.2V นะครับโอ้โหปี 19 ด้วยนะครับได้ปี 19 ไมล์ 160,000 โลนะฮะไมล์ 160,000 โลนะครับราคาพี่ชูริศเขาขายให้นะ 248,000 ใช่ไหม 248,000 นะฮะ Brio Honda เป็น Eco Car ที่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ นะฮะ เหมือนเครื่องยนต์นี่เป็นเหมือนแจ๊สย่อส่วนมาแจ๊สเครื่อง 1,500 อันนี้เป็น Brio เครื่อง 1,200 ได้ 4 สูบเสถียรในการขับขี่ตอบสนองได้ดีมากเป็นรถอีคาอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นเครื่อง 1,200 ประหยัดก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับแล้วมันเป็น 4 สูบนะครับ การขับขี่ที่เสถียรใน4สูบเวลามันวิ่งชกเช็คเครื่องมันนิ่งนะฮะไม่เหมือนเครื่อง3สูบที่มันไม่ค่อย balance นะครับบางทีเราเห็นไหมครับพวกอีโคคาร์3สูบบางทีมันมีสั่นนู่นนี่นั่นแต่คันนี้นิ่งๆเลยนะฮะแล้วเป็นเครื่องยนต์4สูบและแค่ 248,000 บาทได้ปี 19 สีบรอนซ์เงินรถสวยเลยนะฮะรถสวยเลยนะครับ นานๆมาทีใครอยากได้รีบมาจับมาจองครับกับเจ้า Honda Brio ตัวท็อปด้วยนะครับ 1.2 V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 
คุณนาวีเก่งถามว่าผ่อนเท่าไหร่ครับ
คันไหนครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 นะฮะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 ถูกไหมฮะ <laughs> เหมือนผ่อนมอไซค์คันหนึ่ง <laughs> นี่คือ Brio นะฮะ นี่ก็อยู่ช่วงหน้าฝนนะครับตากแดดตากฝนสบายสบายเลยนะครับสบายไม่ต้องไปเปียกนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ที่ผมบอกมันเป็น4 ถ้าชอบรีบทักมาเลยนะฮะรถคันนี้อยู่ได้ไม่นานแน่นอนนะครับเพราะว่า Brio เป็นรถที่เครื่องยนต์สมบูรณ์แบบคันหนึ่งเขาคือ Honda นี่คือ Honda Brio ครับถ้าชอบจัดเลยนะครับจัดเลยทักน้องเจนจัดให้ไปได้เลยนะจ๊ะ
ถ้าดาว 50,000ผ่อนเท่าไหร่ครับ
ดาว 50,000 ก็ผ่อนประมาณคร่าวๆก็ประมาณ 4,000 คร่าวๆประมาณ 4,000 นะฮะ6 ปีนะฮะ 4,000 อันนี้ก็ถ้าอยากทราบข้อมูลเชิงลึกนะครับน่า add มาหาน้องเจนได้เลยครับ 0877676767 นะครับหรือโทรมา 095-737-9594 เบอร์ใดก็ได้นะครับ add มาครับมาคุยรายละเอียด detail กับรถคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนี่คือ Honda Brio เป็นโฉม ไม่ได้ change แล้วนะครับนี่มาดูข้างหลังเลย นะ Brio ตัวนี้เป็นโฉมไม่ได้ change แล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะเมื่อก่อนผมเคยใช้อยู่นะครับแล้วรถมันเสถียรมากนี่ฮะ Brio เมื่อก่อนเขาไม่มีนี่นะ <laughs> ตอนแรกๆมาก็ไม่เข้าใจทำไมมันไม่ทำวะ เป็นรถแฮชแบ็กนะฮะพอมาได้ change มาปุ๊บมีมาแล้วนะฮะที่ปัดนะฮะเพราะเป็นตัวแรกๆมันไม่มีนะฮะมันไม่มีที่ปัดน้ำฝนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่บอกว่ารถ Brio มันเป็นเครื่องยนต์4สูบเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันนะฮะในการขับขี่เสถียรมากๆนี่คือ Brio แล้วเป็นตัว change ตัวท็อปด้วยนะครับ สีบรอนซ์เงินด้วยนะฮะหน้ามันเป็นใหม่ไปแล้วมีที่ปัดแน่ ทำก็ดีเมื่อก่อนไม่ทำก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะเมื่อก่อนผมขับตัวไอตัวที่ไม่ทำเวลาฝนตกมามันก็ไม่มีปัดก็ไม่เข้าใจในแฮชแบ็กเขาก็มีกันหมดแต่ Brio ไม่ทำแต่พอไปได้ change แล้วเขามีมาให้แล้วแล้วก็ได้ตัวท็อปด้วย 248,000 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะมาต่อเลยนะฮะ คันนี้จองแล้วนะครับอันนี้คุณแม่อ้อจองเรียบร้อยแล้วเขารับรถวันพฤหัสนี้แล้วนะครับนี่ขอบคุณคุณแม่อ้อมากๆนะครับที่ให้ทางรถบ้านชีวิตดูแลนะครับจองเรียบร้อยแล้วนะครับ จองมา 80,000 แล้วนะฮะ HRV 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 คันนี้อ๋อตัวท็อปด้วยนะฮะ รถคันนี้ปี 2015 ครับ 1.5 EL นะฮะ 1.5 EL นะครับ เป็นโฉมแรกนะครับไม่ได้โฉมไม่ได้ change เพราะโฉมไม่ได้ change โฉมไม่ได้ change เนี่ย RS จะมีสลูปนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะฮะ EL มีสลูปนะฮะส่องสลูปหน่อยเร็ว นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น HRV 1.8 EL นะครับปี 2015 นะครับเลขไมล์ 190,000 กิโลนะฮะโอ้โห แต่ราคาถูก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 นะคันนี้ป้ายแดงล้านกว่าล้านนิดๆนะฮะวันนี้พี่ชวลิตทำราคามาพิเศษเลยบางทีลูกค้าก็ไม่รู้ว่าคันนี้มีหรือเปล่านะฮะเพราะว่าออกช่องบางทีออกช่องตรงนั้นตรงนี้บางทีเปิดไม่เจอตัวนี้ตัวท็อปได้ไมล์ 190,000 ราคา 388,000 บาท 388,000 บาทได้ตัวท็อปนะฮะได้ตัวท็อปได้สลูปได้สีเทาดำนะฮะนี่คือ Honda อีกเช่นเดียวกันนะ Honda ที่วีเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับเป็นรถที่น่าใช้มากเพราะเครื่องยนต์ทนทานนะครับขับขี่สบายๆแล้ว smooth ด้วยนะครับนี่คือ Honda HR-V นะครับ ต่อมาเลยนี่อันนี้จองเรียบร้อยนะครับอันนี้ขอบคุณ พี่ที่ลูกค้าจากชัยนาทนะครับ จองเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ100,000 บาทนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาต่อเลยมานี่เลยนะฮะ Honda BRV นะฮะ Honda BRV โหเดินมามีแต่ Honda นะฮะคันนี้ Honda BRV นะครับ ปี 2017 เลยนะฮะปี 2017 นะครับ ตัวนี้เป็น 1.5 V 5 ที่นั่งนะครับ 1.5 V 5 ที่นั่งเป็นได้สีดำด้วยนะครับ ไมล์180,000 กิโลนะฮะ180,000 กิโล โอ้ยเมื่อก่อนตั้งราคาไว้เกือบ 400,000 วันนี้นะฮะจาก 388 พี่ชลิตไม่ขายนะครับ มีโปรโมชั่นนะฮะเหลือแค่ 348,000 บาท 348,000 บาทได้ BUV นะฮะปี 17 ด้วยนะฮะปี 17 ด้วยได้มองเอารอบคันหน่อยเร็ว ฝั่งไหนฝั่งนั้นเลยนะฮะส่องแม็กหน่อยนะฮะเดินมาส่องแม็กหน่อยนะฮะได้แม็กมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น 5 ที่นั่งนะครับ BRV นะครับก็เป็นรถยอดนิยมอีกเช่นเดียวกันนะครับได้ปี 17 คันนี้สวยนะฮะ เครื่องยนต์ทนทานเพราะนี่คือ Honda นะครับได้เครื่อง VTEC ด้วยนะครับอันนี้ ล็อกอยู่นะฮะเป็น 5 ที่นั่งข้างหลังกว้างมากนะฮะข้างหลังกว้างมากนะครับ นี่ มาเลย Honda City Honda City 1.5V นะครับปี 2010 นะฮะ Honda City ปี 2010 นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับ 1.5V นะฮะ คันนี้เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณ180,000ถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ชึบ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 นะ Honda City นะครับ 1.5V ใช่ครับปี 2010 นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ 180,000 กิโลใช่ฮะ180,000 กิโลนะฮะราคาตอนนี้เอาเร็วๆนะฮะขายสดอย่างเดียวนะฮะ169,000 บาท 169,000 บาท ได้ตัว V นะครับ Honda ตัวนี้ขับดีมากเพราะว่าผมก็ใช้อยู่ <laughs> นะฮะนี่ตัว V แต่ถ้าอยากได้ตัวท็อปก็คันสีดำนี่เลยนะฮะ เอาราคาเท่ากันไปเลยครับ 169,000 บาทตัวนี้เป็นตัวท็อปได้สีดำนะครับ เป็นตัว SV นะครับ 169,000 บาทคันนี้ตัว SV นะครับ City ปีเดียวกันเลยครับปีเดียวกันเลยนะครับคันนี้นะฮะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 160,000 กิโลนะฮะ 160,000 กิโลนะครับเอาราคาเท่ากันไปเลยฮะจะได้ เลือกเลยฮะอยากได้ท็อปได้อะไรมาดูด้วยตาตัวเองดีกว่าครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทเอามาข้างหน้าเลยลูก สวัสดีครับพี่เอซุสครับมาอีกแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ มาชมรถที่แบบราคาประหยัดประหยัดหน่อยนะฮะ <coughs> อันนี้คือ Mazda 2นะฮะ 1.5 High ไอ้ 1.3 High นะครับ Mazda 2นะครับ Mazda 2 1.3 High นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นเบนซินนะครับปี 2018 เลยนะฮะปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์ 140,000 กิโลนะฮะ 140,000 กิโลนะฮะ นี่ราคาวันนี้ตั้งพิเศษไปเลยนะฮะเอาพิเศษเอาเร็วๆนะฮะ 69,000 บาท 269,000 บาทได้มาด้า2ใช้นะฮะนี่คือมาด้า2นะฮะไมล์140,000ปี 18 1.3 High นะครับ เป็น Skyactiv แล้วนะครับรถคันนี้สวยเลยนะฮะสวยเลยนะครับ มารถเก๋งต่อนะฮะวันนี้เราจะเน้นรถเก๋งนี่ฮะ Honda Civic FB Boy นะฮะ Honda Civic FB Boy นะครับ คันนี้นะฮะ ทะเบียน อ๋อ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะตัวนี้เป็นตัว e-Navigator นะครับเป็นตัว e-Navigator ปี 2013 นะครับ เลขไมล์ 190,000 กิโลคันนี้ผมไปขับมาแล้วขับเยี่ยมเลยนะฮะลูกค้าดูแลดีนะครับเปรียบเทียบตามปีไมล์ 190,000 ถือว่าน้อยนะฮะที่จริงปีนี้มันต้อง 200,000 กว่าแล้วนะฮะไมล์ 190,000 นะฮะราคาขายไปเลยฮะตอนแรกตั้งไว้ 329,000 พี่ชลิตทำราคาแบบเหมือนขายเสื้อผ้า299ฮะ299ฮะ299,000 บาทได้ตัวท็อปได้ตัวท็อปเลยเนี่ยนี่คันนี้สวยมากนะครับขับดีมากเป็นสีออกเทาๆอมฟ้าๆนะครับรถสวยมากนะได้ตัวท็อป e-Navigator นะครับเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับภายในเป็นเบาะหนังสวยมากคันนี้นะครับ299นะฮะมาอีกคันนะครับ Mazda 2 ตัวนี้เป็น 1.5 Coupe นะครับเป็นแฮชแบ็กรอบคันหน่อยเร็วตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะครับ Mazda 2 ปี 2012 นะฮะปี 2012 นะฮะ Mazda 2 นะฮะปี 2012 ใช่ไหมใช่สิ <laughs> ใช่เพราะทะเบียนคอระคังออ่างนะฮะปี 2012 นะครับคันนี้นะฮะ จะไฟแนนซ์ได้อยู่นะฮะปี 2012 นะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่ามีโปรโมชั่นไหม มีจริงๆด้วยนะฮะ เอาไปเลยฮะ155,000 บาท 155,000 บาทได้มาด้า2นะครับตัวแฮชแบ็กนะครับ 1.5 Coupe นะฮะ นี่ก็ตอนโฆษณาก็เป็นพวกว่านธนกิจพวก ที่สมัยก่อนที่เขาโฆษณากันเนี่ยเปอารักษ์นะฮะนี่คือมาด้า2สีเขียวนี่สีเดิมจากโรงงานนะครับเขาไม่ได้ทำสีเพี้ยนผิดเพี้ยนอะไรนะนี่คือสีเดิมจากโรงงาน 155,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาเลยฮะ แล้วก็ไปข้างหน้าเลยครับ นี่คือ Subaru นะครับ Subaru XV คนถามเยอะอยู่เหมือนกันนะครับคนนี้ครับอยู่ที่ว่าหวยจะออกใครนะ <laughs> คันนี้ Subaru XV สีขาวจั๊วนะครับไม่เพียงแค่ 70,000 กิโล 70,000 กิโลนะฮะตัวนี้นะครับ 2.0 i ขับ 4 4 wheel drive นะครับเป็น full time นะฮะขับ 4 นะฮะไมล์ 70,000 โลรถคันนี้สวยมากขับดีด้วยนะฮะ รถคันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงเป็นล้านเลยนะฮะล้านกว่านะครับมา1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะฮะ ดูซิมีโปรโมชั่นไหมนะฮะเพราะว่ารถที่นี่โปรโมชั่นแทบจะทุกคันนะครับ Subaru XV นะฮะคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆไหมเจอแล้วนะฮะปี 2016 นะครับเลขไมล์ 70,000 กิโลนะฮะ ราคาตอนนี้นะฮะโอ้โห เมื่อก่อนตั้งไว้ โอ้โห 400,000 กว่าแม่ไปไรฮะพี่ชลิตเขาทำราคาโปรนะครับ 388,000 บาท 388,000 บาทได้สีขาวนะฮะหรือถ้าใครไม่ชอบสีนี้ก็ดันไปเลยคันข้างหน้าเลยนี่ฮะ อีกคันหนึ่งครับสีเทาดำ คันนี้นะครับได้ปีสูงกว่านะครับแต่ไมล์เขาเยอะกว่านะครับคันนี้ปี 17 นะครับเป็นปี 17 นะครับไมล์ 150,000 กิโลคันนี้ก็ขับดีมากนะครับเป็นตัวท็อปเหมือนกันครับแต่ตัวนี้อาจจะได้ชุดแต่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะฮะ ราคาเอาไปเลยฮะไมล์เยอะกว่าก็ขายถูกกว่านะครับ 345,000 บาท 345,000 บาทอ่ะถอยมา โอ้โห Subaru XV นี่คนถามหากันเยอะนะฮะเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่า body เขาเนี่ย แข็งมากเหมือนพวกรถเบนซ์ BM อ่ะแข็งเป๊กเลยนะฮะทนทาน นะครับ แล้วยังมีศูนย์บริการยังมีอยู่นะครับมันยังไม่ได้ปิดนะครับยังอยู่นะครับ Subaru ยังอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็อะไรก็หาง่ายมันมีผู้ช่างเฉพาะทางออกมาเปิดอู่เองหลายที่เหมือนกันนะครับต่อมาเลยฮะโตต้าเซียนต้า นี่ โตต้าเซียนต้านะครับ โตต้าเซียนต้านี่ปี โอ้โห คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้ปี 2017 นะฮะเป็นปี 2017 นะครับเลขไมล์ 70,000 กิโลนะฮะ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ป้ายแดงคันนี้เกือบ 900,000 นะฮะพี่ชลิตขายแค่ 425,000 บาท 425,000 บาทได้ 70,000 โลได้ตัวท็อปได้สีขาวรอบคันหน่อยเร็ว คันนี้ได้ไมล์ 70,000 กิโลนะครับ นี่นะครับ รถสวยมากนะฮะรถสวยมากนะฮะ นี่ฮะ 425,000 บาท 425,000 บาทนะฮะปี 2017 นะฮะ ว่าไงครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่ จะไปแล้วใช่ไหมครับ
จะไปแล้ว แล้วก็ฝาก
ได้ครับได้ครับเซลครับเซลเคครับโอเคครับเค confirm ครับ โอเค
ค่าพรบ6 นาที
โอเค <laughs> เอาฮะเราช่วยเหลือกันครับเพราะว่าช่วงนี้เซลล์บอกว่าปล่อยรถกันเยอะเลยนะฮะบางทีเราก็ ทำงานเพื่อว่าบางทีปล่อยทีวันหนึ่งสองคันสองคันนะครับเราก็จะช่วยเหลือกันไปนะครับนะเซลล์เรารักกันนะ
พี่เทคเกอร์สมายบอกว่าตามมาจากคลิปฟอร์จูนปี 2012 ครับ
อ๋อพี่ของสอนต้องประกาศประพานทีตอนนี้ลูกค้าจองมาแล้วนะฮะจองมา100,000แล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะคนถามหามาเยอะจริงครับ Fortuner ติดตามไว้นะฮะหรือว่า add มาหาผมนะครับ 0877676767 นะครับ add มาหาน้องเจนนะครับ
เขาถามว่าอยากรู้ว่าที่ร้านมีฟอร์จูน่ายักษ์ให้เลือกเยอะไหมครับ
หมดแล้วครับตอนนี้ Fortuner หมดสต็อกทั้งโชว์รูมนะฮะทั้งเบนซินทั้งดีเซลไปเกลี้ยงหมดแล้วนะครับต้องประกาศประทานอภัยจริงๆนะครับก็ติดตามช่อง CHAWALIT Car นะครับทุกแพลตฟอร์มได้ครับติดตามฮะรถจะเข้ามาเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงครับมันมาเรื่อยๆมาบางทีมันก็มาทีคัน2คันนะฮะแต่มาปุ๊บก็ไปปั๊บนะครับคนถามหากันเยอะครับ Fortuner เรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งเบนซินทั้งดีเซลนะครับก็จองมาแล้วเบนซินปล่อยไปแล้วนะครับแล้วก็ดีเซลก็จองมาแล้ว100,000 บาทนะครับนะฮะเป็นพี่ขวัญนะครับจากชัยนาทนะครับต่อมาเลยนะครับคันนี้นะฮะปี 2017 นะครับ ตัววีเหมือนกันคันนี้สีดำนะฮะ วนมาข้างหน้าเลยครับ คันนี้ปี 17 นะฮะสีดำนะครับ นี่นะครับเซนต้าสีดำนะครับคันนี้นะฮะ ไมล์130,000 กิโลนะฮะไมโยคันสีขาวนะครับพี่ชลิตทำราคาแค่ 395,000 บาท 395,000 บาทเอาสีดำคันนี้ไปใช้เลยฮะตัวท็อปเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวานะคันนี้มันไมล์70,000ฮะ425อันนี้ไมล์130,000เอาไปเลยฮะ 395,000 บาทท็อปทั้งคู่นะฮะท็อปทั้งคู่โอเคครับเดี๋ยวผมขอพักเบรกตรงนี้ก่อนนะฮะพอดีลูกค้าเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวผมจะเดินลอดอีกนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายคันที่ผมต้องพูดถึงนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ